เริ่มแรกนะครับผมก็จะมาอธิบายถึงการเปิดปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เรื่องฟังก์ชันหรือว่าโหมดต่างๆนะครับ ที่ปั๊ม EMEC ตัวนี้สามารถทำได้นะครับ ตอนนี้นะครับคือเราเสียบปลั๊กไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็ไฟที่หน้าจอเนี่ยจะติดคำว่า off นี้นะครับ ก็คือว่าเรายังไม่ได้ทำการเปิดเครื่องนะครับ ผมก็จะทำการเปิดเครื่องโดยที่เรากดที่ปุ่ม ESC นะครับ กด 1 ครั้งนะครับ ก็จะขึ้นคำว่า stroke 120 stroke ต่อนาทีนะครับ ตอนนี้นะครับที่ตัวปั๊มทำได้ก็คือ 40 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในโหมดของเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็จะกดที่ปุ่ม enter 1 ครั้งนะครับ จะเจอคำว่า password นี้นะครับ เรากดที่ enter 1 ครั้งนะครับ เลือกที่คำว่า full menu โดยการกดเลื่อนขึ้นครับ enter 1 ครั้งครับ เจอคำว่า mode กด enter 1 ครั้งปุ๊บนะครับ เราก็จะกดเลื่อนขึ้นนะครับ เพื่อทำการหาโหมดเปอร์เซ็นต์นะครับ พอเจอโหมดเปอร์เซ็นต์อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะกดที่ปุ่ม enter นะครับ เพื่อเข้าสู่โหมดเปอร์เซ็นต์นะครับ พอเข้าไปสู่ในโหมดเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย เราต้องการจ่ายเคมีเข้าไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็ใส่ตัวเลขไปนะครับ กดเลื่อนข้างครับ เลื่อนตำแหน่งนะครับ ผมต้องการอยู่ที่ 1% นะครับ ผมก็จะกดที่ปุ่มเลื่อนขึ้นนะครับ เพิ่มมา 1 ตัวปุ๊บนะครับมาที่ 1% อย่างนี้แล้วนะครับ จุดทศนิยมนะครับ ผมต้องการ 00 นะครับ ก็กดที่เลื่อนขึ้นนะครับ ให้มาที่ 0 กด enter นะครับ สมมุติว่าค่าความเข้มข้นของเคมีที่ผมใช้เนี่ยอยู่ที่ 30% นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม enter ครับ จะกลับมาสู่หน้าโหมดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะกดที่ปุ่มย้อนกลับนะครับ กลับไปสู่หน้าแรกสุดนะครับ หรือว่าปุ่ม ESC นะครับ ปุ๊บนะครับ อยู่ที่หน้าแรกอย่างนี้แล้วนะครับ ก็คือ0 stroke ต่อนาที การเช็คก็คือกดเลื่อนขึ้น 1 ครั้งครับ นะครับตัวปั๊มเนี่ยก็จะโชว์คำว่าโหมดแล้วก็เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มีข้อสงสัยหรือว่ายังไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่บริษัท S-Line ได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือกดปุ่ม Subscribe เพื่อรอติดตามว่าในคลิปหน้า เราจะมีคลิปอะไรที่มีประโยชน์มาฝากเพื่อนๆกันอีก ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ